ครับสวัสดีครับสมาชิกห้องสูตรคำนวณนะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรสองตัวบน อีกหนึ่งสูตรนะครับ เป็นสูตรที่สอง สำหรับ ชุด สำหรับชุดสองตัวบนรอบนี้นะครับนี่คือชุดที่สอง ชุดนี้มันมีข้อดีแล้วก็มันมีข้อด้อย พูดถึงข้อด้อยมันก็คือ จำนวนของคู่สองตัวบน มันเยอะขึ้นนะครับ มันเยอะขึ้น แต่ข้อดีมันก็คือ เราทำการเพิ่มโอกาสในการถูกรางวัล ได้มากขึ้น เพราะตัวเลขมันจะเป็นกลุ่มตัวเลขที่กลุ่มใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับแต่ถึงกระนั้น เราก็สามารถที่จะตัดตัวเลขคู่ของตัวเลขเหล่านั้นให้เหลือน้อยที่สุด โดยการใช้ค่า x หรือสมาชิกอาจจะคิดว่า ไม่เป็นไร มันได้กี่คู่ก็เอามันทั้งหมด อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกในห้องสูตรคำนวณ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสมาชิกท่านเก่าๆนะครับ สูตรนี้ยังไม่เคยเอามาลงให้กับสมาชิก แล้วก็เพื่อนๆท่านใหม่ๆก็ยังไงก็ต้องจดนะครับจด แล้วก็ลองเอาไปทำดูย้อนหลัง ว่าสูตรพวกนี้มันเดินมา ในรอบปีหกสองเนี่ยมันมากี่กี่งวดนะครับในรอบปีหกสอง แล้วก็หกหนึ่งมันมากี่งวด ลองทำดูนะครับเพื่อความเข้าใจของสมาชิกทุกๆคนนะครับ แล้วก็อย่างน้อยก็ มันเป็นแนวทางนะครับอย่างน้อยก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกในห้องสูตรคำนวณ วิธีการ หาสองตัวบนสำหรับสูตรนี้นะครับสูตรที่สอง <coughs> คือเราจะใช้รางวัลที่หนึ่ง เหมือนเดิมครับรางวัลที่หนึ่ง วิธีการหาหลักสิบในงวดถัดไปเราจะใช้งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา โดยเราจะใช้หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมา เห็นไหมครับ ผมเขียนตารางให้แล้วนะครับผมเขียนตารางให้เพื่อนๆสมาชิกเดี๋ยวผมจะอธิบาย สักสองงวดสามงวดสองงวดพอนะครับแล้วก็จะไปดูว่าในงวดสุดท้ายเนี่ยจะได้ตัวเลขตัวไหน แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆสมาชิกท่านใหม่ๆครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาชมผมแล้วเนี่ยช่วยเป็นกำลังใจผมโดยการกด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตาม อยากจะให้กดกันเยอะๆครับอพอครบ หนึ่งแสน ซับเนี่ยเดี๋ยวเรามีเกมให้ร่วมกันสนุกนะครับทายผลรางวัลที่หนึ่ง แต่ว่า ก็จะดูว่าจะเอาของรางวัลอะไรเนี่ยจริงๆอะผมเตรียมไว้แล้วนะครับแต่ยอดมันไม่ถึง หนึ่งแสน Subscribe <laughs> ยอดมันไม่ถึง หนึ่งแสน Subscribe นะครับต้องช่วยกันกดนะครับต้องช่วยกันกดช่วยกันแชร์ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆแชร์มากเนี่ยโอกาสที่ยอดมันจะถึง หนึ่งแสน ซับเนี่ยมันก็ มันก็ไวนะครับมันก็ไว เอามาดูนะครับ <coughs> รางวัลที่หนึ่ง ในงวดประจำวันที่สามสิบเดือนสิบสองปีหกหนึ่งนะครับ เพราะผมจะใช้ของงวดสุดท้ายปีที่แล้วเอามาคิดของ งวดแรกของปีหกสอง เราจะใช้หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองนะครับ หลักร้อยคูณด้วยสอง ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ครับ แปด หก เจ็ดหลักร้อยคือแปดคูณสองเท่ากับสิบหกเพื่อนๆก็ดึงมาเลยครับคือหก หกแล้วนับถอยหลังไปหนึ่งตำแหน่งเห็นไหมครับห้า หกนับเพิ่มไปอีกสามตำแหน่งคือเจ็ด แปด เก้า นี่คือหลักสิบนะครับในงวดถัดไป ส่วนหลักหน่วยวิธีการทำก็คือ เราใช้หลักสิบแล้วก็หลักหน่วย ของงวดที่ผ่านมานะครับคือหกกับเจ็ด หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสามนะครับบวกกันก่อนนะครับบวกกันก่อนคือสิบสาม หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสาม เอาสิบสามก็คือสามนะครับไปคูณสอง เห็นไหมครับไปคูณสอง เท่ากับ สามคูณสองเท่ากับหก หกนับถอยหลังไปสองตำแหน่งคือห้าแล้วก็สี่ หกนับเพิ่มไปสามตำแหน่งคือเจ็ด แปดแล้วก็เก้า เห็นไหมครับเราได้แล้วนะครับแถวหลักสิบเราได้ทั้งหมดห้าตัว แถวหลักหน่วยหกตัว เอามาจับคู่แล้วเป็นหก ห้า สามสิบคู่นะครับสองตัวบนสามสิบคู่แบบตัวตรง ไม่ต้องกลับนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลับแล้วนะครับผมบอกแล้วนะครับเลขของผมเนี่ยต้องตรงนะครับตำแหน่งหลักสิบก็ต้องตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วยก็ต้องตำแหน่งหลักหน่วย ห้า หก สามสิบ สามสิบคู่มันเพิ่มมาจาก เพิ่มมามากกว่าสูตรห้าห้านะครับห้าคู่ แต่ ถ้าเราใช้ค่า x มาตัดก็ได้นะครับ ให้เหลือคู่ที่มันน้อยลง คู่ไหนที่ไม่มีค่า x ของเราอยู่เพื่อนๆก็ตัดได้นะครับหรือจะไม่ตัดก็ได้ครับ หรือจะไม่ตัดก็ได้อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของเพื่อนๆนะครับ ดูสิครับออกอะไรงวดถัดไปออกศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าของเรานะครับมีอยู่ฮะมี พูดถึงว่าสามสิบคู่เนี่ย ถ้าเราเล่น คู่ละหนึ่งบาท ก็สามสิบบาท อย่างน้อยเราก็ยังยังมีโอกาสถูกนะครับยังมีโอกาสถูกและได้กำไรมาไม่มากไม่มาย ก็ยังดี นี่คือ วิธีการเล่นของห้องสูตรคำนวณนะครับ นี่คือวิธีการเล่นของห้องสูตรคำนวณ เพื่อนๆสมาชิกท่านใหม่ๆอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะ ทำไมให้เยอะจัง ก็นี่แหละครับวิธีการเดี๋ยวนี้มันต้องเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่แล้วนะครับคิดใหม่ โอเคครับในงวดถัดไปนะครับ งวดประจำวันที่สิบเจ็ด มกราคมปีหกสองนะครับงวดแรกเลย หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า เหมือนเดิมครับ หลักร้อยในที่นี้คือศูนย์ ศูนย์เอาไปคูณสองครับ ศูนย์คูณอะไรก็เท่ากับศูนย์นะครับศูนย์คูณสองก็เท่ากับศูนย์ ศูนย์เพื่อนๆนับถอยหลังไปหนึ่งตำแหน่งคือเก้า นับเพิ่มไปอีกสามตำแหน่งคือหนึ่ง สองแล้วก็สาม เห็นไหมครับ จะได้หลักสิบคือเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม อ่าส่วนหลักหน่วยล่ะครับ ใช้หลักสิบและหลักหน่วยบวกกันก่อนนะครับเจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหก หกคูณสองนะครับ เท่ากับสิบสองก็คือสอง นับถอยหลังไป สองตำแหน่งหนึ่งแล้วก็ศูนย์ นับเพิ่มไปคือสาม สี่ ห้าอีกสามตำแหน่งนะครับนับเพิ่มไปอีกสามตำแหน่ง อ่าเราได้แล้วนะครับหลักสิบคือเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม หลักหน่วยคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ง่ายไหมครับ <laughs> ดูแล้วมันง่ายใช่ไหมครับเออดูแล้วมันง่าย หลังจากนั้นจับคู่ครับเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าจับคู่ให้เสร็จนะครับจะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ ค่า x เราครับ ค่า x เราได้เท่าไหร่ในรอบนี้ จะตัดก็ได้นะครับไม่ตัดก็ได้อ่าโอเคนะครับ พองวดถัดไปออกหนึ่ง สาม สี่ สาม สี่ของเรามีไหมครับมีนะครับสาม สี่เห็นไหมครับ อ่ะเห็นไหมครับผมจะให้ดูอย่างนี้เลยนะครับงวดนี้ออกสอง สี่ แปด สอง สี่นะครับ แปด สอง สี่ ต่อมาคือออกหก ห้า ศูนย์นะครับห้า ศูนย์ งวดที่ผ่านมานะครับ หก สอง แปดนะครับหก สอง แปด สอง แปดเรามี เอาเรามาดูนะครับในงวดถัดไป ในงวดประจำวันที่สิบหกงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกคือเจ็ด สอง สี่ หก สอง แปด เจ็ด สอง สี่ หก สอง แปด หลักร้อยเราคืออะไรครับเลขหกเหมือนเดิมครับ คูณสองนะครับหกคูณสองเท่ากับสิบสองเขียนสองครับ สองนับถอยหลังไปหนึ่งตำแหน่งคือหนึ่ง สองนับเพิ่มไปอีกสามตำแหน่งคือสาม สี่ ห้า อ่าได้แล้วนะครับหลักสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่วนตำแหน่งของหลักหน่วยเราใช้หลักสิบและหลักหน่วยบวกกันก่อนนะครับ สองบวกแปดเท่ากับสิบก็คือศูนย์ ศูนย์คูณสองก็เท่ากับศูนย์ครับ มาตัวเลขตัวเดียวกันเลยนะครับ มาตัวเลขตัวเดียวกันก็คือ ศูนย์ เก้า แปด นับเพิ่มไปก็คือหนึ่ง สอง สามหลักหน่วยคือ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม จับคู่ครับ <coughs> จับคู่ แล้วจะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ สามสิบคู่ถ้าเพื่อนๆต้องการ เอาค่า x ไปตัด ในคลิปที่ผ่านมานะครับผมได้บอกค่า x แล้วว่ารอบนี้เราได้ตัวเลขตัวไหน สามสิบคู่เอาค่า x ไปตัดครับจะเหลือกี่คู่ เพื่อนๆลองทำแล้วก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ <laughs> ลองคอมเมนต์มาดู หรือว่า หรือว่า ถ้าสูตรพวกนี้มันแน่จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรบนสูตรที่หนึ่ง หรือสูตรที่สองเนี่ย เราไปดูสิครับ ถ้ามันแน่จริงนะครับถ้ามันแน่จริง เราไปดูซิว่าตัวเลขตัวไหนที่มันมาเหมือนกัน เราเอาชุดนั้นก็ได้นะครับเราเอาคู่นั้นก็ได้นะครับ มันไม่แปลกครับ มันอิสระความคิดนะครับเพื่อนๆจะชนกันก็ได้ลองดูซิว่าเออลองดูที่ตัวเลขตัวไหนมันชนกัน แล้วถ้าตัวเลขที่มันชนแล้วเนี่ยค่า x เราตัดได้ไหมได้อีกหรือเปล่า ถ้าตัดได้เราก็ตัดครับ หรือ ระหว่างสูตรบนสูตรที่หนึ่งสูตรบนสูตรที่สอง เอามารวมกันเลยครับ เอามารวมกัน <laughs> สูตรบนสูตรที่หนึ่งมีอะไรบ้าง สูตรบนสูตรที่สองมีอะไรบ้าง เอามารวมกันเลย ทั้งหมด จะได้ทั้งหมดกี่คู่เอ่ย ลองทำดูนะครับแล้วเอาค่า x ไปตัดดู อ่านี่คือวิธีการแนะแนวในห้องสูตรคำนวณนะครับ ไม่เหมือนคนอื่นนะครับผมผมไม่เหมือนคนอื่น <laughs> ห้องสูตรคำนวณเนี่ย ผมจะฉีกแนวไปจาก อาจารย์หลายๆท่านนะครับ ก็แล้วแต่นะครับแต่ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล เดี๋ยวหลังจาก คลิปนี้แล้วนะครับก็จะมีสูตรหลักร้อยของอาจารย์นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านสมาชิกท่านเก่าๆเนี่ยเพื่อนๆคงจะมีสูตรหลักร้อยของอาจารย์แล้วนะครับ แต่ท่านใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้อีกครั้งนะครับว่าวิธีการหาหลักร้อยก็ทำยังไง ในห้องสูตรคำนวณ ตัวเลขมันก็จะได้เยอะเยอะมากครับเยอะเยอะกว่าชาวบ้านกัน <laughs> แต่โอกาสของเรามันจะถูกนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับมีผู้สนับสนุนรายการมานะครับผมก็ขอขอบคุณขอขอบคุณมากๆจริงๆเลยอืมสปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์มีสปอนเซอร์ให้ผมแล้วนะครับตอนนี้ทำให้เออมันมีกำลังใจนะถึงเวลาจะยุ่งขนาดไหนก็ ก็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 ลงให้ได้นะ <laughs> ก็ลงให้ได้ สินค้าตัวไหนนะครับที่ต้องการที่จะให้ผมโปรโมทให้หรือว่ายังไงเนี่ยก็ติดต่อมาได้นะครับผมรับรับนะครับผมรับนะครับถ้าอยากให้โปรโมทสินค้าร้านอาหารยังไงก็ติดต่อได้นะครับ สำหรับสูตรสองตัวบนไว้เท่านี้ก่อนนะครับนี่สูตรสองนะครับสูตรสองว่างก็จดไว้ด้วยนะครับแล้วก็ทำย้อนหลังดู เดี๋ยวไปดู สูตรหลักร้อยนะครับขอบคุณครับ